พี่ลาน้องน้องส่งพี่นะคะป.6 พรุ่งนี้คือจะเป็นวันปัจฉิมนะคะ วันนี้ก็ มาให้น้องส่งกำลังใจให้พี่ๆที่จบไปแล้วนะคะ เนี่ยโรงเรียนของเรา มีรุ่นน้องตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 เลยนะคะ มาส่งพี่อันนี้อนุบาลไม่ได้มานะคะ แถวยาวเลย อันนี้ backdrop ข้างหลังปัจฉิมของเราสไตล์วินเทจนะคะ สังกะสี เริ่มเดินมาแล้วค่ะ ดูบรรยากาศของโรงเรียนบ้านหนองแรงละไงของเรานะคะ อันนี้จะเป็นช่วงกิจกรรม พี่ลาน้องน้องมาส่งพี่นะคะ มาแล้วจ้า มีไอ้ด่างมาร่วมส่ง อำลาพี่ป.6 ด้วย ดูบรรยากาศ โอ้มีของพวงมาลัย แบงกาโมมีลูกอม เจนจิลามีอะไรพวงมาลัยลูกอม
อยากมอบใครมอบ
สวยงามค่ะ
อยากมอบใครมอบเลยนะครับ
เอาเผื่อแพ้พี่คนอื่นบ้างลูก ไปแล้วค่ะไปแล้ว อันนี้พี่อะไรนี่ พี่ตูนพี่พิซซ่า พี่ก้าวพี่กากา โอ้ยกิจกรรมวันนี้ เหลือให้คนข้างหลังบ้างนะลูกอย่าให้แต่ข้างหน้าหมด อย่าคนข้างหลังไม่ได้ โอ้ แต่ละคนคุณมาเอาอะไรมาแจก โอ้มีซองด้วยซองให้พี่ตูน โอ้ของพวงมาลัย โอ้ โอ้ ได้กล่องอะไรเยอะแยะเลยนี่ โอ้ บรรยากาศในการพี่ลาน้องน้องส่งพี่นะคะ ของโรงเรียนบ้านหอยละไง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ไปเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า